โอเคครับคนดูครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาง่วงนอนครับ ห้าทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชม โอเคผมก็ยังมาแหกปากแหกแหกอันนี้อยู่นะครับผมนะน่าน่าจะไม่มีใครได้ยินหรอกมั้งเนาะ <laughs> สาธุเฮ้ยเรา up skill ยังวะเนี่ย ไหนขออนุญาตดู skill หน่อยละกัน ไม่มี skill บ้า <laughs> ไม่มีอะไรให้ up เลย คือรถคันนี้เอ่อคือรถ dump มันอัปเดตให้แบบว่าเทเป็นกองได้แล้วนะเฮ้ยแบบนี้ก็สนุกดิวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาวิ่งดินนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยสนุกเลยแบบนี้สนุกเลย ถ้าสนุกกว่านี้ก็คือ dump ได้ทุกที่ขุดดินได้ทุกที่ แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ ล้มต้นไม้ได้ทุกต้นเขี่ยทุกอย่างออกได้ ทุกอย่างที่วางอยู่บนพื้นสามารถทุบได้เขี่ยได้ ทำลายได้อันนั้นจะดีมากจะเป็นเกมที่ดีมาก แต่คิดว่าน่าจะทำไม่ได้น่าจะทำยากมากเลยเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ทำการ ตักดินใส่ดัมกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ปื้อทำไมมันอันนี้อย่างวะเนี่ยมันออกเองอะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยมึงจะลงทำไมล่ะปะโถเอ้ยไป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 เดี๋ยวตักดินกันเลย อืดชึบนี่ดังมาครับ ว่าไปครับท่านผู้ชมครับว่ากันไปครับผม เออโอ้ยบุงกีใหญ่ๆนะท่านผู้ชมครับ แป๊บเดียวเองอ่ะบุงกีใหญ่มากอ่ะ โอ้โหบุงกีโคตรใหญ่ จากคันเล็กๆแม่งแบบว่า มันวางให้คันใหญ่เฉยอ่ะมันเดินมาคันใหญ่เฉยอ่ะ รถแม่งอย่างเร็วเลยอ่ะ ผมเอาออกแค่นี้นะท่านผู้ชมผมไม่เอาออกเยอะนะ เฮ้ย เจ ซี บี พี่อุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เจ ซี บี หลบก่อน เดี๋ยวพี่เจหลบก่อนเว้ย เอาพี่เจหลบก่อนไม่ไม่ไม่ได้ทำแล้วนะครับ พอละเอาเอาแค่นี้พอนะครับผม <laughs> ทำแค่นี้พอนะครับทุกคนครับไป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 กดต่อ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  เฮ้ยอย่าค้างนี่เอาแม่งเกมค้างเฉยโอ้อะไรเบื่อว่ะไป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 ไม่ค้างละเมื่อกี้มันค้างอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมยกอันนี้ขึ้นก่อน แม่งแม่งล้วนกว่าเดิมอีก เร็วกว่าเดิมอีก ออกเร็วกว่าเดิมอีก โอ้แย่จัด เนี่ยผมอยากให้หน้างานมันเป็นหญ้าแบบนั้นเลยนะแล้วสามารถขุดดินได้อะผมอยากให้ผมอยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะ เชื่อเชื่อว่าคนดูก็อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ยอยากให้เป็นเป็นเป็นหญ้าแบบเนี้ยแล้วไม่อยากให้มันเป็นมันเป็นดินแบ่งกับหญ้าแบบเนี้ยมันมันไม่สมจริงอะ เอา เอาแล้วเมื่อกี้มึงยังไม่ลงเองแล้วมึงจะลงเองทำไมเนี่ยโอ้ แล้วทั้งลงเองทั้งถอยเองทั้งอะไรโอ้ แล้วเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยเนี่ย โอ้โหก็นึกว่าอัปเดตก็นึกว่าดีแล้วโอ้โหก็เหมือนเดิมนะไอ้บ้า เหมือนเดิมครับผมก็นึกว่าอัปเดตดีแล้วเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมเลยครับผมโอ้โหแย่จัดเลยครับพี่ชม โอ้โหเหมือนเดิมจ้าดเหมือนเดิมจ้าด แย่จัดเลยแย่จัดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ ขึ้นเลยนะครับโอ้โหดูดูดูมันออกเองอือหือ อุ้ยเสียงอะไรดังตึ้งเมื่อกี้เสียงอะไรวะ เสียงอะไรดังโคตรแรงเลยเมื่อกี้ เสียงอะไรวะดังโคตรแรงเลย อุ้ยออกอย่างเร็วอะ เฮ้ยมันรถมันเร็วจังวะ รถจริงมันเร็วแบบนี้ป่ะวะผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะรถจริงอะ แต่ขอเร็วกว่านี้อีกได้ไหม เร็วกว่านี้ผมยังบังคับทันเลย เร็วกว่านี้สนุกมากแบบสวิงแบบมอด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 เลยอะนะท่านผู้ชมเนาะ ไปไปไปเฮ้ยอย่าไปขึ้นดิโอ้โห กดผิดกดผิด ขึ้นนี่ขึ้นนี่ วิ่งดินครับวิ่งดิน วิ่งดินยาวๆท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศทอยดินนะครับ ถอยคันเดียววิ่งคันเดียวทำคนเดียว อืดโอ้โหผมก็นึกว่าไอ้ดินเขาอัปเดตให้แบบว่าฝาดำมันทะลุดินได้ ไอ้นี่เหมือนเดิมเมื่อกี้อาจจะบั๊กบั๊กบั๊กไปในทางที่ดีครับเมื่อกี้อะ ตอนท้ายวิดีโออะบั๊กไปในทางที่ดี นะครับผมไปครับ ถอยยาวๆครับถอยยาวๆ มันไม่รู้จริงๆนะว่าบุ้งกี่มันอยู่ตรงไหนอะ มันจริงๆคุณผู้ชมมันมันไม่รู้เลยครับ วิ่งไหมเนี่ย ผมไม่วิ่งว่ะ โอเคลุยกันต่อมา ไม่เสียงโคตรสมจริงอะ เป็นหินมันก็สมจริงนะเวลาเป็นหินเวลาโดนกระบะดำอะโคตรสมจริงเลย ไป ไปหัวหน้าไป ตักไว้รอกัน เดินได้ปะเนี่ยเดี๋ยวไหนดูดิ น่าจะต้องแต่งก่อนอะ เป็นเนินอีกแล้วโอ้ยหนอ ชืบอ่า ไปครับป้า มาครับท่านผู้ชมแม่ผมวิ่งดินกี่เที่ยวแล้วเนี่ยโอ้โห วิ่งไปวิ่งกลับอยู่อย่างนี้แหละนะครับผมไป วิดีโอหน้าไม่มีแล้วนะเดี๋ยววิดีโอหน้าอาจจะไปขุดอย่างอื่นเนาะวิดีโอหน้าพอแล้วงานเนี้ย เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำนอกรอบซะด้วยดิ ไม่มีเวลาทำนอกรอบเลยครับท่านผู้ชมช่วงนี้นะ ดูดู ไป ถอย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  โอ้โห ไม่เซียนเลย โค <laughs> ตรไม่เซียนเลย ถอยครับถอยถอย ปึ๊บอ่ะวิ่งวิ่งไหมวิ่งไหมโอ้ไม่วิ่งอ๋อมันต้องอันนี้ก่อนโอ้โหลืมลืมลืมมันต้องมองข้างก่อนเนาะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าจอดใกล้เกินอะ ลืมไปว่าต้องมองข้างก่อน โอ้โหดูละไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย แม่เก่งเหลือเกินขับเองเนี่ย autopilot หรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ตักดินให้เองเลยอะ เอาแล้วดินเริ่มน้อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทางก่อน เอาเดินดิเอา เอาแล้วไม่เดินแล้วเอา เออดันเออดันเดินแต่ไม่เดินนี่งงนะครับ น่าจะพังอ่ะดันเดินแต่ว่าไม่เดินอ่ะ ดันเดินแต่ว่าไม่เดินนะงงเหมือนกัน โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยว อ่า หลายเที่ยว วันนี้วิ่งได้หลายเที่ยวมากท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหกี่เที่ยววะเนี่ยสี่เที่ยวหรือเปล่า สี่หรือสามวะ ไม่แน่ใจว่ะนะครับผม ผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมก็ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเทเทดำดำดิน ยืดอ่า โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าพาดูต่อว่ามันจะให้ทำอะไรอีกนะครับผมไปตัดจบวิดีโอ